สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทรนดิกาเวิลด์วันนี้เราจะพาไปดูรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ ที่หลายคนรอคอยอย่าง 2026 Rivian R2 รถคันนี้เรียกได้ว่าเป็นการต่อยอดความสำเร็จของรุ่น R1 ที่ผ่านมา และมีการพัฒนาให้เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมือง และนอกเมืองมากยิ่งขึ้น เริ่มจากดีไซน์ภายนอก rivian R2 ยังคงเอกลักษณ์การออกแบบของแบรนด์คือไฟ หน้าทรงวงรี และเส้นสายที่ดูเรียบง่าย แต่โดดเด่น ขนาดตัวรถเล็กกว่า R1 ทำให้ขับขี่ในเมืองได้คล่องตัวมากขึ้นล้อแม็กขนาด 20 นิ้ว ช่วยเพิ่มความดุดัน และมีการออกแบบหลังคาแบบพาโนรามิก ที่สามารถเปิดปิดได้เพิ่มความโปร่งสบาย ในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้า rivian R2 จะมีให้เลือกทั้งรุ่นมอเตอร์เดี่ยว และมอเตอร์คู่โดยรุ่นท็อปจะสามารถทำอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในประมาณ 3 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถ SUV ไฟฟ้า ส่วนแบตเตอรี่นั้นมีความจุประมาณ 100 กิโลวัตต์ชั่วโมงทำระยะทางได้ไกลถึง 500 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ทั้งยังรองรับการชาร์จเร็วที่สามารถชาร์จจาก 10-80% ได้ภายใน 30 นาที มาดูภายในห้องโดยสาร rivian R2 กันบ้างภายในมาในสไตล์มินิมอลแต่ล้ำสมัย ใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเบาะนั่งกว้างขวางนั่งสบายหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่กว่า 15 นิ้วตรงกลางรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงรอบทิศทางจากแบรนด์ชั้นนำทำให้การเดินทางเพลิดเพลินยิ่งขึ้น ฟีเจอร์ความปลอดภัยใน R2 ก็จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยจอดและกล้อง 360 องศารวม ถึงระบบขับขี่อัตโนมัติระดับ 2 ที่ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถผ่อนคลายได้มากขึ้นในระหว่างการเดินทางไกล นอกจากนี้ rivian R2 ยังมีฟีเจอร์สนุกๆ อย่างกิทนช่องเก็บสัมภาระที่ซ่อนอยู่ด้านข้างของตัวรถ รวมถึงแอปพลิเคชัน บนมือถือที่ช่วยให้สามารถตรวจสอบสถานะแบตเตอรี่หรือสั่งสตาร์ทรถจากระยะไกลได้อีก ทั้งยังมีฟีเจอร์ Camp Mode ที่ออกแบบมาเอาใจสายแคมปิ้ง โดยเฉพาะช่วยให้ควบคุมระบบไฟและอุณหภูมิภายในรถได้อย่างสะดวก ในการทดสอบขับขี่ rivian R2 แสดงให้เห็นถึงสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมการเกาะถนนที่มั่นใจ และการควบคุมที่แม่นยำแม้ในเส้นทางออฟโรดก็สามารถลุยได้สบายๆทำให้เป็นรถที่เหมาะทั้งกับการใช้งานในชีวิตประจำวันและการท่องเที่ยว หากพูดถึงราคาจำหน่าย rivian R2 จะมีราคาเริ่มต้นประมาณ 45,000 ถึง 55,000 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ถือว่าคุ้มค่าและน่าจับตามองอย่างมาก โดยเฉพาะในยุคที่ผู้คนให้ความสำคัญกับรถไฟฟ้ามากขึ้นแบบนี้ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามช่องเทรนดิกาวัวของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ และอัปเดตข่าวสารในวงการยานยนต์ทั่วโลกขอบคุณที่รับชมครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า